ช่อง King Motor ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรีวิวด้านเทคโนโลยีทางการทหารที่ทันสมัยและทรงพลังที่สุดในโลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับสุดยอดนวัตกรรมจากรัสเซียที่ถูกจับตามองจากทุกประเทศทั่วโลก นั่นก็คือขีปนาวุธ ORESHNIK ปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งถือเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ยุคใหม่ที่ถูกออกแบบมาเพื่อพลิกโฉมสนามรบและเปลี่ยนสมดุลแห่งอำนาจทางทหารระดับโลก ORESHNIK สองพันยี่สิบหก เป็นขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงหรือไฮเปอร์โซนิกที่ถูกวิศวกรรมขึ้นมาอย่างประณีต จุดเด่นของมันคือความเร็วสูงเกินกว่าที่ระบบป้องกันภัยทางอากาศสมัยใหม่จะสามารถตอบโต้ได้ทัน ไม่ว่าจะเป็นการสกัดกั้นหรือการใช้ระบบเรดาร์ตรวจจับ ขีปนาวุธรุ่นนี้ยังมาพร้อมคุณสมบัติด้านการพรางตัวและความแม่นยำที่ไม่เคยมีมาก่อนทำให้มันไม่ใช่เพียงแค่อาวุธโจมตี แต่ยังเป็นเครื่องมือเชิงกลยุทธ์ที่สร้างแรงกดดันต่อมหาอำนาจทางการทหารทั่วโลก ในด้านของสเปคทางเทคนิค ORESHNIK สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบด้วยโครงสร้างแอโรไดนามิกที่เน้นความลู่ลมและการเคลื่อนที่ที่เสถียรในทุกระดับชั้นบรรยากาศ ตัวเครื่องผลิตจากวัสดุคอมโพสิตชนิดพิเศษที่ทนความร้อนได้สูงมากแม้จะเดินทางด้วยความเร็วไฮเปอร์โซนิกที่สร้างแรงเสียดทานมหาศาลกับอากาศก็ยังสามารถรักษาสภาพการบินได้อย่างมั่นคง ส่วนหัวของขีปนาวุธถูกเคลือบด้วยสารดูดซับคลื่นเรดาร์ทำให้ระบบตรวจจับของศัตรูทำงานได้ยากขึ้น ด้านความเร็วมีรายงานว่า ORESHNIK สามารถทะยานด้วยอัตราความเร็วหลายเท่าของเสียงหรือแมทแปดถึงแมทสิบซึ่งหมายความว่ามันสามารถเข้าถึงเป้าหมายที่อยู่ห่างออกไปหลายพันกิโลเมตรในเวลาเพียงไม่กี่นาที ความเร็วระดับนี้ทำให้แทบจะไม่มีระบบต่อต้านขีปนาวุธใดในปัจจุบันที่สามารถตอบโต้ได้ทันเวลา ระบบป้องกันขั้นสูงอย่าง Patriot ที เอช เอ เอ ดี หรือแม้แต่ Aegis ของสหรัฐอเมริกาก็ถูกท้าทายอย่างหนักในการรับมือกับขีปนาวุธชนิดนี้ ในด้านของระบบนำวิถี ORESHNIK ใช้เทคโนโลยีการนำทางแบบผสมผสานที่ประกอบไปด้วยระบบ จี พี เอส กล้องอินฟราเรดความละเอียดสูงและระบบ เอ ไอ วิเคราะห์เส้นทางการบินทำให้มันสามารถเปลี่ยนทิศทางหลบหลีกการป้องกันของศัตรูได้อย่างชาญฉลาด ความแม่นยำในการโจมตีสูงมากจนสามารถกำหนดเป้าหมายได้ทั้งโครงสร้างพื้นฐานทางทหาร เช่นฐานทัพอากาศ เรือบรรทุกเครื่องบิน ระบบเรดาร์รวมถึงเป้าหมายเชิงกลยุทธ์อย่างโรงงานพลังงานหรือศูนย์บัญชาการ เรื่องพลังทำลายขีปนาวุธ ORESHNIK สามารถติดตั้งหัวรบได้ทั้งแบบธรรมดาและแบบนิวเคลียร์ หัวรบธรรมดามีอำนาจการทำลายล้างสูงพอที่จะทำลายสิ่งปลูกสร้างและกำลังพลในรัศมีกว้าง ขณะที่หัวรบนิวเคลียร์นั้นสามารถใช้เพื่อเปลี่ยนสมดุลของสงครามได้ทันที ทำให้ขีปนาวุธรุ่นนี้ไม่เพียงเป็นอาวุธเชิงยุทธวิธี แต่ยังเป็นอาวุธเชิงยุทธศาสตร์ในระดับโลกอีกด้วย ในด้านการป้องกันขีปนาวุธ ORESHNIK ใช้ระบบเคลือบป้องกันความร้อนและการโจมตีทางอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยที่สุด มันสามารถทนต่อการพยายามเจาะระบบนำวิถีด้วยสงครามไซเบอร์ หรือการรบกวนสัญญาณได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีระบบหลบหลีกขีปนาวุธสกัดกั้นที่ถูกออกแบบมาให้ทำงานอัตโนมัติหากถูกตรวจพบการโจมตี ในมิติทางการเมืองและยุทธศาสตร์ ORESHNIK สองพันยี่สิบหก กลายเป็นเครื่องมือสำคัญของรัสเซียในการแสดงอำนาจและสร้างสมดุลต่อสหรัฐอเมริกา และนาโต้การมีอยู่ของอาวุธชนิดนี้เพียงอย่างเดียวก็เพียงพอที่จะทำให้ประเทศคู่แข่งต้องคิดทบทวนก่อนจะตัดสินใจทำการทหารใดๆการพัฒนา ORESHNIK ยังสะท้อนถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและความสามารถในการวิจัยและพัฒนาอาวุธที่รัสเซียตั้งใจใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างความเหนือชั้นในเวทีโลก แม้จะยังไม่มีข้อมูลทางการเปิดเผยออกมามากนัก แต่ผู้เชี่ยวชาญหลายฝ่ายเชื่อว่า ORESHNIK อาจถูกนำมาใช้งานจริงภายในทศวรรษนี้ และอาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของสงครามสมัยใหม่ เพราะมันทำให้แนวคิดเรื่องความปลอดภัยของประเทศ